เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆครับ ใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาได้นะครับ
MU5702 ครับ
สวัสดีครับพบกับผมเซลปอนนะครับ วันนี้มีผู้ช่วยนะครับ เราอยู่ที่เดิมครับร้านคูโบต้าเอเชียอำเภอบ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับจากกันในนามคูโบต้าบ้านดุงครับผม ซึ่งตอนนี้ครับเราก็จะมาดูนะครับวันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่ครับ สดๆร้อนๆก็คือรุ่นอะไรครับผม
MU5702 ครับ
นี่คือเซลตะวันครับวันนี้โอ้มืดหน้ามืดมากเลยเซลตะวันหน้ามืดมากเลย
ครับ
<laughs> นะครับเซลตะวันเนาะมาช่วยกันรีวิวรถคันนี้ครับผม ชวบคือ MU5702 ครับ5702ครับตัวนี้ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดครับ มาชมบรรยากาศการลงจากรถเลยดีกว่า ทางนี้ นี่ครับรถกำลังลงมาเลยครับ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆครับ ใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาได้นะครับ คันนี้ครับ MU 5702 ครับ รถรุ่น M นะครับ เหมาะกับงานไร่ เพิ่งมาถึงครับวันนี้ วันแรกเลย นะครับ กับที่ร้านของเราครับคูโบต้า บ้านดุงครับ มาแล้วครับไปแล้วครับ บรรยากาศหน้าร้านครับของคูโบต้าบ้านดุงเรา นี่ครับ จอดมาสดๆร้อนๆครับ MU 5702 ครับ และคนนี้ครับน้องจอยครับ <laughs> สต็อกของเรานะครับ คนงามนะครับ ทำงานกับรถคูโบต้าครับ จนผมสีรถคูโบต้าติดจนเป็นสีส้มหมดแล้วครับ สีนี้ไม่ได้เกิดจากการย้อมนะครับ สีรถย้อยใส่ <laughs> น้องจอยนะครับ คันใหญ่ไม่ใหญ่ก็เทียบดูกับน้องจอยก็ได้ครับล้อนี่แทบจะท่วมหัวน้องจอยเลย อ๋อไม่ใช่เหรอของจริงน้องจอยเตี้ยใช่ไหม
จอยเตี้ยใช่ไหม
นึกว่ารถคันใหญ่ใช่ไหมก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่พอดีมาเทียบกับน้องจอยยิ่งใหญ่ไปอีกนะครับตอนนี้ นะครับสำหรับราคาแล้วนะครับคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราคา เริ่มต้นนะครับ ตัวเปล่าอยู่ที่ 870,000 บาทนี่ครับ รูปโฉมครับ รอบคันครับ เดี๋ยวเซลตะวันกับเซลปอนจะพาดูครับผม ตัวนี้นะครับ ถ้ารวมอุปกรณ์แล้วก็จะตกอยู่ประมาณ 900,000 หน่อยๆ ไม่หน่อยละ 900,000 ปลายๆนะครับ นะครับ 900,000 ปลายๆหรือว่าล้านต้นๆแล้วแต่อุปกรณ์นะครับเพราะตัวนี้สามารถใส่โรตารี่ปั่นโรตารี่ได้ด้วยนะครับ ก็คือใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันกับ M60 หรือ M70 นะครับ ตัวผานนะครับ ก็ใช้งานได้ร่วมกันนะครับ ก็คือแรงสุดแรงนี้รับรองสุดยอดแน่นอน นะครับ สมกับคอนเซปต์ของคันนี้ครับ แกร่งสุดขีดคล่องตัวถึงขีดสุดโอ้โห คอนเซปต์ยาวมากนะครับ MU55 นะครับ คันใหญ่นะครับ น้ำหนักถึง 2.8 ตันโอ้โหเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องแรงฉุดกระชากครับ 2.8 ตันนี้ก็คือแรงฉุดนี้รับรองว่าเยอะแน่นอนครับผม นี่ครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของระบบเกียร์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเกียร์ Synchro Shuttle นะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังจะอยู่ตรงที่พวงมาลัยแล้วครับ ต่างจาก MU 55 นะครับอันเดินหน้านี้ก็คือเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถครับ ใช้ได้เลย Synchro Shuttle นะครับ ส่วน MU จะเป็นยังเป็นระบบเกียร์รุ่นเก่าอยู่นะครับ ก็คือเกียร์จะอยู่ข้างเบาะสำหรับ MU 55 นะครับ อันนี้ MU 57 ก็คือเปลี่ยนในหลักๆ ก็คือในเรื่องของระบบเกียร์ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญของรุ่นนี้นะครับ ที่มาพร้อมในตัวรถก็คือระบบของการติดตามแน่ ระบบกล้องต้องสามารถเชื่อมต่อกับทางโทรศัพท์นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดตามรถได้แล้วว่ารถสามารถตอนนี้เวลานี้เราทำงานอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้
สดได้ครับ
สดได้ดาวก็ดีครับ หรือถ้าอยากได้ที่ เป็นมือสองเราก็มี MU 55 ไว้ให้ท่านนะครับนะครับยินดีให้บริการทั้งรุ่น MU 57 และ MU 55 มือสองนะครับ ก็อยู่มือสองอยู่เท่าไหร่ครับ MU 55 เจอตะวัน ประมาณ
ประมาณ
700,000 กว่า
700,000หน่อยๆไม่เยอะ
นะครับ ครับ700,000 กว่าได้ตัวรถใบมีดผ่านอุปกรณ์ครบเลยนะครับ ดาวก็เริ่มต้นก็ไม่น่าจะถึงแสนเนาะไม่กี่หมื่น 6-7 หมื่นนะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ ก็ดาวได้สำหรับ MU
ประมาณ75,000 ครับ
55 นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ถ้าสนใจยังไงติดต่อที่เซลปอนได้นะครับ 0610453383 หรือที่เซลตะวัน
0885650964 ครับ
ครับผม
สามารถ add ไลน์มาได้เลย
นะครับผมถ้ายังไงก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แนะนำรีวิวคร่าวๆสำหรับ MU 57 นี่ก็คือให้เห็นว่ามาใหม่ๆ สดๆ ซิงๆครับแกะกล่องลงมากันเลยทีเดียวนะครับผมสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับปอนในวันนี้นะครับแล้วก็เซลตะวันครับก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวเซลปอนแล้วก็เซลตะวันนะครับอาจจะมีคลิปดีๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับเผื่อ จะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าไม่ชอบยังไงก็กด dislike ได้นะครับ เราจะได้เอาไปปรับปรุงและพัฒนานะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย